สวัสดีค่ะราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์นะคะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนะคะ ราศีสิงห์นะคะ คุณเป็นคนเก่งค่ะ มีความสามารถนะคะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ไว แล้วก็ ร่าเริง เพื่อนเยอะ เข้าคนง่าย รักเดียวใจเดียว แล้วก็รักครอบครัวด้วยนะคะ ชอบทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันด้วยค่ะ ช่วงนี้น่าจะคิดเยอะ ทำงานเยอะนะคะ มีเรื่องที่ต้องจัดการมากมายไปหมดเลย อาจจะเหนื่อยทางด้านของหน้าที่การงานนะคะ บุตรบริวาร คนรอบข้าง แล้วก็เรื่องของหัวใจเรื่องของคนรักด้วยค่ะ อดีตที่ผ่านมานะคะ ใครที่รักพังหรือว่า คือเหมือนมีเจ้าชายมาดึงมือคุณขึ้นมาค่ะ เพื่อให้เริ่มต้นเช้าวันใหม่อะ ที่รู้สึกว่าชีวิตของเรามีความหมายและมีคุณค่า ยังหมายถึงความรักที่ผ่านมาใครทะเลาะกันมีโอกาสกลับมาคืนดี แล้วก็การเริ่มต้นเช้าวันใหม่อาจจะมีเรื่องราวของสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น สมาชิกใหม่ การตั้งครรภ์มีบุตร หรือว่าการแพลนอนาคตร่วมกัน หรือถ้าใครที่อกหักผิดหวังก็มีเจ้าชายนั่นแหละค่ะ มาขี่ม้าขาวดึงมือคุณขึ้นจาก หลุมดำนะคะ ขึ้นมาแล้วก็มอบความสุข มอบแสงสว่าง ความหวังให้กับคุณนั่นเองค่ะ ให้คุณรู้สึกว่าคุณมีค่า คุณอยากฝากชีวิตไว้กับเขา เขาคนนี้เข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณ เข้ามาเยียวยารักษา แล้วก็ให้คำมั่นสัญญามากมายไปหมดเลยนะคะ คุณมีความสุขมาก บางท่านนะคะ พาไปพบผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แต่จู่ๆค่ะ เหมือนฟ้ามีตาเลยนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างก็พลังคลืนลงมา นั่นแสดงว่าเราน่าจะไปรู้ความจริงบางอย่างอะ หรือไม่ก็ต้องมีเหตุการณ์บางอย่างอะค่ะ ไพ่ใบนี้น่าจะเป็นความจริงนะคะ ที่ปรากฏอะ ทำให้ หลายๆอย่างมันพังไปหมดเลย หรือไม่ก็มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นอะนะคะ สุดท้ายเป็นเรื่องที่ต้องลำบากใจหรือคิดมาก คิดหนัก และต้องตัดสินใจอะค่ะ บางท่านนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะไม่ปลื้มในความสัมพันธ์นี้ได้ด้วยค่ะ ทีนี้มาดูความรู้สึกนึกคิดของคนรักของราศีสิงห์บ้างนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เขารักนะคะ บางท่านอาจจะดีกับพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะคิดว่าตัวเองมีดี มีคุณค่าในตัวเอง ไม่ต้องง้อ ไม่แคร์ ไม่สนก็ได้ เขาก็เลยผิดพลาดพลาดพลั้งทำให้หลายๆอย่างมันพังไปค่ะ เรื่องราวเนี้ยซับซ้อน แม่หมอมองว่าตัวเขาอะน่าจะแบบคิดว่าตัวเองมีดี แล้วก็ทิ้งคุณไป ไม่ได้ใส่ใจอะค่ะ แต่พอจะกลับเข้ามาเนี่ย เหมือนกับยากลำบาก มีคนที่ฉุดคุณขึ้นมาจากหลุมดำได้แล้วอะค่ะ แต่ตัวเขายังไม่ได้ออกมาจากสงครามเลย การกลับมาครั้งนี้ก็คือการต่อสู้เพื่อเอาชนะ และก็ได้คุณคืนมาค่ะ เขาอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณ เขาอยู่ได้นะคะ แต่มันจะดีกว่าค่ะ ถ้ามีคุณ และเขาจะต้องเอาชนะใจคุณให้ได้ เขาคิดมาดีแล้วค่ะ เขารักคุณ เขาเสียดายความสัมพันธ์นี้ และเขาก็รู้ดี เขาเข้าใจแล้ว สำนึกผิดแล้วนะคะ รู้สึกทุกอย่างแล้วค่ะ มาดูเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนะคะ จะเป็นไงบ้างคะ ความสัมพันธ์ของราศีสิงห์กับคนรักนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ น่าจะมีคนเข้ามาร้องขอชีวิตขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่นะคะ เหมือนหลายๆอย่างที่มันสายเกินไปอะค่ะ คนที่ทิ้งคุณไปเขาจะกลับเข้ามานะคะ เขาจะกลับเข้ามาแล้วก็ยอมอะค่ะ ยอมคุณทุกอย่าง ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลอะนะคะ ทุกวิธีทางเลย ทั้งๆที่ไม่มีโอกาสค่ะ เหมือนหลายๆอย่างมันผ่านไปแล้ว มันพังไปแล้วอะ คุณน่าจะลืม น่าจะ move on ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เขาเสียใจอะนะคะ เขาอยู่ไม่ได้ เขารู้สึกเหงา เขาต้องการคุณนะคะ วันนั้นเขาอาจจะไม่แคร์แล้วให้คุณแบบ คุกเข่าขอร้องอ้อนวอนอย่าไปไหนนะ แต่วันนี้ค่ะ เขาจะเป็นคนยอมค่ะ นานแค่ไหนก็จะรอด้วยนะคะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลนี้แหละค่ะนะคะ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมอะค่ะ ต้องชนะให้ได้ เขาจะไม่ยอมปล่อยมือจากคุณไปอย่างเด็ดขาดนะคะ และก็คนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์ด้วยนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องของศึกชิงนางนะคะ ศึกชิงรักนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่หนักอึ้งเลยก็ได้ค่ะ รู้สึกเหนื่อยแทนนะคะ ขอข้อความจากคนรักของราศีสิงห์หน่อยค่ะ คุณมีอะไรจะบอกคนรักของคุณคะ คุณทำให้เขาเจ็บปวดมากเลยนะคะ คือวันนั้นเขาอาจจะทำคุณ แต่วันนี้ค่ะ เขาได้รับมาแบบเต็มๆเลยนะคะ เขารู้สึกแล้วค่ะ เขาสำนึกผิดต่อคุณ เขาเดาใจคุณไม่ถูกเลย คุณไม่จำเป็นต้องบล็อกเขา แค่คุณปิดกั้นความรู้สึกอะค่ะ แค่นี้เขาก็เจ็บและทรมานอยู่แล้วอะ แต่บอกเลยนะคะว่าเทพแห่งสงครามอะ ไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณเป็นคนที่วิ่งตามเขา เขาจะรำคาญคุณนะ ตรงกันข้ามเลย เราจะรู้สึกเจ็บอะค่ะ ก็สรุปแล้วก็คือตัวเขาอะ เดาคุณไม่ถูก แต่ไม่ชอบให้คุณนิ่งแบบนี้อะค่ะ รู้สึกทรมาน กล้าๆกลัวๆนะคะ รู้ค่ะว่าทุกอย่างมันสายและเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว ไม่ว่าคุณจะเอาคืนหรืออะไรก็ตามอะค่ะ เขายังเชื่อมั่นว่าคุณยังมีใจให้ และจะไม่ยอมแพ้ค่ะ เขารักคุณนะคะ ต้องการอยากจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีสิงห์ด้วยนะคะ คุณกำลังจะพบทางออกคำตอบที่ดีให้กับชีวิตความรักแล้วก็ความสัมพันธ์นะคะ ถึงเวลาที่คุณต้อง move on แล้วนะคะ ไพ่บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของการทบทวนมานานแล้วอะ การย้ำคิดย้ำทำกับอดีตหรือว่ากังวลเกี่ยวกับอนาคตอะค่ะ แต่เวลานี้มันคือปัจจุบันที่อยู่ตรงหน้า การทบทวนชีวิตทบทวนบทเรียนในอดีตของตัวเอง เพื่อที่จะได้ก้าวไปข้างหน้า มองหาความชัดเจนหรือว่าสิ่งที่มันใช่มันถูกต้องหรือเป็นทางออกที่ดีให้กับตัวของคุณเองและความสัมพันธ์นี้ค่ะ โอกาสมาอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะแบกรับประคับประคองหรือว่าปล่อยมือจากกันนั่นเองอะค่ะ ถ้าแบกรับนะคะ ถ้าคุณคิดจะให้โอกาส คุณต้องลืมอดีต แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะลืมอดีต ก็เป็นการให้โอกาสตัวเองอะค่ะ สุดท้ายแล้วคุณมีคุณค่าและคู่ควรนะคะ คุณจะไม่สับสน แต่คุณจะพบเจอค่ะกับทางออกคำตอบที่ดีให้กับตัวเองนะคะ เป็นกำลังใจให้กับราศีสิงห์ด้วยค่ะ ทีนี้มาดูสำหรับคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดราศีสิงห์ค่ะ คุณเป็นไงบ้างคะ คนโสดนะคะ เป็นคนที่พยายาม move on เป็นคนที่มาจากอดีต เป็น new you นะคะ บางท่านอาจจะก้ำๆกึ่งๆ เพิ่งจะอกหักรักคุด พยายามจะ move on นะคะ บางท่านอาจจะ move on ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางท่านอาจจะไปไปกลับๆอยู่เลยนะคะ แม่หมอมองว่าคุณตั้งใจที่จะออกมาแล้วแหละนะคะ ออกมาจากปัญหา ออกมาจากอดีต ไม่เอาอะไรอยู่ได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ บริหารเสน่ห์ไปอะค่ะ หันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์ ไม่ยึดมั่น ไม่ผูกมั่น ไม่ยึดติด แต่มีสติที่จะก้าวไปข้างหน้านั่นเองนะคะ ราศีสิงห์เป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ มีเหตุผล มีเสน่ห์นะคะ มองการไกลทำงานเก่งค่ะ เก็บเงินก็เก่งด้วย ข้อเสียอาจจะไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักนี่แหละค่ะไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสด จะเป็นยังไงบ้างคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะช่วงที่สับสนนะคะ วันนี้อาจจะกลับมารักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ไม่โฟกัสเรื่องของความรัก แต่โฟกัสเรื่องเงินแทนนะคะ แต่ความรักก็จะเข้ามาค่ะ มีโอกาสเป็นเด็กน้อยนะคะ เป็นเด็กฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็เป็นความรักครั้งใหม่รักทางไกลเลย ในวันที่คุณไม่พร้อมอะค่ะ มีโอกาสเป็นคนต่างชาติได้ด้วยนะคะ มีเสน่ห์เหลือเกินค่ะ มีตัวเลือกด้วย คนที่จะเข้ามามีโอกาสเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือไม่ก็ธาตุดินค่ะ มังกรพฤษภกันย์ มีนกรกฎพิจิกนะคะ รักทางไกลค่ะ คนต่างชาติ บางท่านนะคะ เข้ามาเยอะนะคะ ทำให้วุ่นวายและยุ่งเหยิง คนเก่าก็ตามมาอีกนะคะ คงจะรู้สึกอึดอัดจนอยากจะระเบิดหรือระบายอารมณ์ออกมาเลยในปากนี้ค่ะ หรือไม่ก็ดีทั้งสองคนจะเลือกใครดีประมาณนี้นะคะ ไพ่สองเหรียญขึ้นมาก็เดี๋ยวคุณก็จะไม่สับสนนะคะ คุณจะเจอกับแสงสว่างนะคะ คนที่ใช่ที่ดีอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วอะค่ะ ที่มีฐานะที่ดีนะคะ ระมัดระวังหน่อย คือสายเปย์อาจจะ ดีต่อใจนะคะ แต่ว่า ไม่ใช่ในความรู้สึกอะค่ะ ก็ต้องปิดบังซ่อนเร้นหรือว่าต้องเหงาอะนะคะ แต่คนที่ นอกสายตายังไม่ได้อยู่เข้ามาในสายตา อาจจะเป็นคนที่ใช่นะคะ และเป็นคนดี แต่ยังไม่ได้หัวใจของคุณอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าโฟกัสเรื่องเงินจะดีกว่านะคะ ก็มีเสน่ห์อะค่ะ แต่คุณต้องมีสติไปด้วยช่วงนี้ มีเสน่ห์ มีออร่านะคะ แล้วก็มีกินมีใช้ค่ะ กินดีอยู่ดีนะคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะ คนที่เข้ามาใหม่ๆดีไหมคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ หรือว่าอาจจะเข้ามาเพราะว่าคุณเหงาอะค่ะ เขาอยากเข้ามาเป็นเพื่อน เป็นคนคุย เป็น ให้คุณรู้สึกดีอะนะคะ ถามว่าเข้ามาแล้วดีไหม การที่จะเอาชนะใจคุณเนี่ยยากนะคะ ถ้าเหนื่อยอะค่ะ ในปักนี้ก็พักเรื่องของหัวใจเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ แม่หมอมองว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจต้อนรับคนใหม่ๆเลยอะค่ะ น่าจะเป็นช่วงเวลาของการพักเรื่องของหัวใจแล้วก็เคลียร์ค่ะ เหมือนทำความสะอาดข้างในให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ที่อยู่ตรงหน้าไป แล้วก็รอเวลาค่ะในการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ความรักค่อยๆเติบโตค่ะสำหรับคนโสดนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดหน่อยค่ะ ไพ่บอกว่าใจเย็นๆนะคะ ปล่อยวาง แต่ไม่ได้หมายความว่าหมดหวังนะ คุณยังมีความหวังจะได้รับการเยียวยารักษา แล้วก็ฟื้นชีพใหม่เลยนะคะ ไพ่บอกแบบนั้นนะคะ ให้อภัยอดีตค่ะ เพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ระหว่างที่รอเนื้อคู่ของตัวเองก็พยายามที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ หากิจกรรมใหม่ๆทำ หรือการเข้าไปเรียนในคลาสเรียนเลยจริงๆอะค่ะ การวางแผนหรือแพลนเรื่องของอนาคตให้กับตัวเองในอนาคตนะคะ โอกาสมาอยู่ตรงหน้าแล้ว แล้วคุณจะได้พบกับ ทางออกและคำตอบที่ดีให้กับทั้งชีวิตการงานแล้วก็ความรักค่ะ The Star มาแล้วทุกอย่างกำลังถูกเยียวยารักษา และก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับราศีสิงห์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ